ปีปีที่ผ่านมาสามสิบกว่าคนใช่ไหมสามสิบห้าที่เรื่องของการดูแลผู้สูงผู้สูงอายุระยะยาว
เก็บถังน้ำเราก็เก็บ ที่ไหนไม่ใช่เราก็เก็บทิ้งที่ไหนขายได้เราก็เก็บนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรา
สอนจับนะ สอนจับ ลองยกมือที่ที่ที่อยู่ในเนี้ย ปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ย นะ ขอให้ไปวันวันวันศุกร์วัน เป็นเป็น เป็นแบบ คนละเล่มอ่ะผมจำได้ว่าเขาให้คนละเล่มแล้วเราไปลงในนั้นกัน
นะคะเป็นประธานชมรมนะคะค่ะก็แจ้งให้ทราบด้วยนะคะทีนี้ในการที่เราส่งประกวดเนี่ยมันจะเป็น พันกันกับที่การดูแลผู้สูงอายุในระยะยาวซึ่งเราจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ใครหรอกเนาะที่เราจะไปดูแลผู้สูงอายุในระยะยาวที่เราไปอบรมมาก็คือพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเรานั่นแหละ
นะครับ พูดถึงแล้วนะครับในส่วนของในเขตเทศบาลของเรานะครับ ที่เราพยายามจะ
วันที่ สิบห้า มิถุนายนสอง ของทุกปีเป็นวันไข้เลือดออกมา
อาการไข้จะขึ้นสูงรีบจูงหาหมอทันใด
เอาโยนเลยครับโยนเลยครับ โยนเลยครับ
ไปทั่วไปทั่วมัดบา
โยนเลยครับโยนเลยครับ
การดูแหล่งนะครับอาจจะมีน้ำขังตรงไหนนะครับหรืออ่างน้ำ